ตอนนี้มานั่งรอจะเดี๋ยวดูการแสดงของเด็กๆนะคะ ที่น้องพริมเขามาเรียนที่ The Drama Academy อ่ะเป็น Summer Camp วันนี้วันสุดท้าย เขาจะมีการแสดงร้องเล่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยว่าเป็นยังไง รออยู่ ตอนนี้เด็กๆเขารันทรูกันอยู่
ก็ความรักไม่ใช่ความลับที่อยากจะรักทำไมต้องปิดคำว่ารักไม่อยากรักแล้วจะ say it
นิ่งโชว์นะคะพี่โอนิ่งโชว์ โชว์ได้เต้นของคุณเซฟนะคะ
My oh my, do you wanna say goodbye? What happened here, baby? Tell me why. My oh my, do you wanna say goodbye?
หนึ่งสองสาม
สวัสดีค่ะ ดาด้า7 ขวบค่ะ ปังย่า6 ขวบค่ะ อาโป9 ขวบค่ะ พริม7 ขวบค่ะยมหนา9 ขวบ ค่ะ
ปุยฝ้าย10 ขวบค่ะ
พวกเราจาก The Drama Academy ค่ะ สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพริมจะมาเล่าถึง Summer Camp นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 3 อย่างนะคะ มีการร้องเพลง แล้วก็การเต้น แล้วก็การแสดงค่ะ มันน่าตื่นเต้นมากเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ เราจะมีโชว์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันด้วยนะคะพร้อมจะชมหรือยังคะ พร้อมจะชมหรือยังคะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ปุยฝ้ายอยากเป็นนักร้องค่ะ ทำไมเธอต้องยิ้มทุกทีที่เดินสวนกัน ทำไมเธอต้องหวานทุกคำที่เอ่ยวาจา ทำไมเธอต้องยิ้มฉันมองตาฉันจะบ้า อยู่แล้ว แค่เธอมีเวทมนต์ทำให้ใจฉันอ่อนรู้ไหมเธอว่าใครเดือดร้อน ฉันแพ้ทางคนอย่างเธอ เอาแต่เพ้อไม่กินไม่นอน อยากบอกเธอสักครั้ง รอเธอกับเขา หยุดน่ารักได้ไหมใจฉันกำลังละลายโอ้
รวมแล้วมีเสน่ห์เหลือเกิน ไม่ต้องมาเขินฉันพูดจริงๆเธอมีเสน่ห์ มากมายเธอน่ารักไปไหน อยากจะได้แอบดี มีเสน่ห์ พริมอยากเป็นนักร้องค่ะ แต่สุดท้ายฉันรู้แล้วที่ทำไม่ได้เธอยังไม่เให้ฉันไปจากชีวิต ตอบได้เปล่าตอบได้เปล่าอยากรู้ถึงความอยากลองขาเธอวันนี้ Baby baby มันเสียวหัวใจมัน ไม่อยากหาเธอทุกครั้งที่เจอ ที่เก่าที่เรานั้นคู่กัน แล้วฉัน ต้องสนใจแต่ไม่ให้ถึงหาเวลาไม่ต้องมาวุ่นวายกับฉันเองนั่นแหละที่ทำให้ได้ คิดถึงเธอไปจากชีวิต ตอบได้เปล่าตอบได้เปล่าอยากรู้ถึงความอยากลองขาเธอวันนี้ Baby baby ฉันคิดถึงเธอ I can trail like I can down my knee and we roll these back to a place I know where I cannot go, where I long to be. See the light in the sky, in the sea, it calls me, but no one knows how far it goes.
ให้คุณพ่อคุณแม่ตบมือให้น้องๆดังๆหน่อย เด็กจับมือกันจับมือกันจับมือกันอย่างนี้คุณครูด้วยมาเลยค่ะมาเลยค่ะจับมือเด็กๆค่ะมาคุณเซฟมาค่ะ มาพี่ๆด้วยพี่ๆด้วยมาค่ะมาหนึ่งสองสามแล้วขอบคุณค่ะนะคะหนึ่งยกแขนขึ้นหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ เย้ โอเค ไปนั่งกับคุณพ่อคุณแม่ได้ถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพก่อนถ่ายภาพรวมก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายภาพรวมก่อน ทำท่านี้ ยืนขึ้น หัวเราะสิหัวเราะมีสาเหตุหนึ่งสองสาม หัวเราะก็ไม่มีสาเหตุ พอแล้วพอแล้ว สู้ตายสู้ตายหนึ่งลูกหนึ่งสองสามตายค่ะ ทุกอย่างอ่ะเขาครีเอทีฟเองนะคะ คือแบบเราจะดูแบบแล้วลองคิดดูนะคะ3 วันอะคือ mem สำหรับเด็กนะถือว่ายากมากนะ คือ memory นี่ คือถ้าเด็กไม่เก่งเนี่ย error เลยนะคะ แต่เผอิญว่าเด็กเก่ง นะคะบางคนเนี่ยคือฉายแววเลยว่าเป็นแบบมาทางนักแสดงเลยอันนี้น่ารักอันนี้เป็นแบบว่าไม่ใช่แจ้วน้องพริม แล้วก็เป็นคนจำเร็วมาก แบบอย่างที่เขาออกมาพูดอย่างเงี้ยค่ะเราเหมือนอยากคือเราอยากให้เห็นครบคือมันตอนแรกเราจะเปิด opening show แบบเป็นเดินแบบอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเดินแบบมีเต้นนิดนึงแล้วก็เต้นตามวัยแล้วก็มีให้แตะเรื่องพิธีกรนิดนึงแตะเรื่องคืออยากให้คุณพ่อคุณแม่เห็นรวมทั้งหมดอะร้องเพลงก็จะมี acting เข้ามา มีแบบ performance ข้างหลังมีแบบอะไรอย่างเงี้ยแค่เหมือนว่าพริมลองพูดเกี่ยวกับคลาสได้ไหมคะเหมือนประมาณว่าเราเรียน3อย่างคือครูอะพูดโครง แล้วก็ลองให้เขาเล่นอีกรอบ คือเขาจำได้หมดเลย แล้วก็ adapt เป็นของตัวเอง คือแสดงว่าเขามีความสามารถด้านการเล่าเรื่องอย่างสูงสุด และเป็นคนความจำดีแบบ ใช้คำว่าดีเลิศอะค่ะ คือเขาเมมทุกอย่างเป็นภาพ ไม่ได้เมมเป็นความจำอย่างเงี้ย ซึ่งจะทำให้เขาเรียนหนังสือเก่ง นะคะ แล้วก็ ไม่มีอะไรทุกอย่างก็น่ารักดี